สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel สิบนาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องต้อเนื้อต้อกระจกนะครับว่ามันคืออะไรแล้ววิธีการป้องกันหรือว่ารักษามันทำยังไงนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นต้อเนื้อต้อกระจกแล้วไม่ได้รักษามีโอกาสที่จะตาบอดได้เลยนะครับหากใครไม่อยากตาบอดต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับก่อนที่จะไปรู้จักต้อเนื้อต้อกระจกนะครับเราก็ต้องรู้จักอวัยวะของดวงตาของเราก่อนซึ่งอวัยวะในดวงตาของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่ชั้นนอกสุดเนี่ยเรียกว่ากระจกตานะครับเป็นตัวที่คอยป้องกันสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมหรือว่าอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาในดวงตาของเราลึกเข้ามาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่มีเลนตาอยู่นะครับเลนตาเนี่ยก็จะทำหน้าที่หักเหแสงนะครับหักเหภาพให้มันไปตกในจุดที่มีเส้นประสาทของเรารองรับอยู่เพื่อจะส่งไปสู่สมองต่อนั่นเองครับลึกเข้ามาหน่อยนะครับก็จะเป็นวุ้นตานะครับซึ่งมันจะเป็นชั้นที่แบบคอยมีน้ำแล้วก็มีอาหารมาเลี้ยงในดวงตาของเราแล้วก็คอยรักษาความชุ่มชื้นให้กับดวงตาของเราครับและชั้นสุดท้ายนะครับคือชั้นในสุดเนี่ยเขาเรียกว่าจอประสาทตารับภาพซึ่งมันจะคอยประมวลผลภาพแล้วก็แสงแล้วก็ส่งต่อไปยังสมองนะครับซึ่งต้อเนื้อหรือว่าต้อลมนะครับมันคือคำคำเดียวกันลักษณะของมันเนี่ยจะมีคล้ายๆกับเยื่อหรือว่าเนื้อไปเกาะตรงบริเวณตาขาวหรือว่าตาดำของเราครับโดยเนื้อเนี่ยมันจะเกาะอยู่ชั้นนอกสุดก็คือชั้นกระจกตาของเราอาการของต้อเนื้อหรือว่าต้อลมนะครับก็จะมีตั้งแต่อาการน้อยๆก็คือไม่รู้สึกอะไรเลยมีแค่แบบเราเห็นรู้สึกมีเนื้อติดอยู่ในตาของเราเริ่มมีอาการระคายเคืองนะครับเริ่มคันตาน้ำตาไหลง่ายขัดขัดตาและถ้าเกิดเป็นต้อเนื้อหรือว่าต้อลมแบบอาการรุนแรงนะครับมันไปบดบังการมองเห็นการรับภาพของดวงตาของเราหรือแม้กระทั่งดึงทำให้ตาดำหรือว่าตาขาวของเราเนี่ยมันเสียสมดุลอาจจะทำให้ตาบอดได้ครับผมต่อมานะครับก็คือต้อกระจกซึ่งต้อกระจกเนี่ยตัวโรคของมันเนี่ยเกิดที่ชั้นเลนของตาเรานะครับคือปกติแล้วเลนในตาของเรานะครับมันก็จะใสนะครับคอยรับแสงแล้วก็หักเหแสงตามปกติแต่พอเราอายุมากขึ้นหรือมีเหตุอะไรก็ตามทำให้กระจกตัวเนี่ยมันขุ่นลงก็จะทำให้การหักเหแสงมันทำได้ไม่ดีพอนะครับแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบตาเริ่มพร่าเริ่มมัวนะครับมองภาพไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเกิดเป็นมากๆเข้าเลนตัวเนี่ยมันจะละลายนะครับทำให้เกิดต้อหินแล้วก็ตาบอดตามมาได้ซึ่งสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นต้อลมต้อเนื้อหรือว่าต้อกระจกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใกล้ๆเคียงกันนะครับคล้ายๆกันสาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือรังสี ยู วี ครับไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดนะครับสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งแสงจากจอโทรทัศน์จอมือถือจอคอมพิวเตอร์ก็ล้วนแต่ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับดวงตาตามมาได้ทั้งนั้นสาเหตุข้อที่สองนะครับก็คือลมครับซึ่งมักจะเจอในคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ต้องโดนลมปะทะหน้าบ่อยๆสาเหตุข้อที่สามนะครับก็คือ ยาสเตียรอยด์ครับ จะเจอมากในพวกยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนหรือว่าสมุนไพรที่ขายตามตลาดนัดทั่วไป ซึ่งอันตรายมากนะครับ เพื่อนๆไม่ควรไปซื้อยาใช้เอง สาเหตุข้อที่สี่นะครับ ก็คืออายุที่มากขึ้นครับ ต่อให้เราไม่ได้เจอสามปัจจัยแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอายุยืนพอนะครับ ก็อาจจะเกิดต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกได้เองโดยที่ไม่มีสาเหตุอยู่แล้ว เกิดจากความชราภาพ เกิดจากความแก่ของเรา ซึ่งฟังดูเหมือนอันตรายนะครับ เพราะมันทำให้เกิดภาวะตาบอดได้ทั้งคู่เลย แต่มันก็มีวิธีการป้องกันอยู่นะครับ วิธีการป้องกันแรกนะครับ มันก็ล้อไปกับสาเหตุที่เกิดขึ้นของมัน ก็คือสาเหตุเกิดจากรังสี ยู วี ใช่ไหมฮะ เราก็อาจจะใส่แว่นกันแดดนะครับ หรือหลีกเลี่ยงในการเจอรังสี ยู วี จากแสงแดดให้ได้มากที่สุดครับ วิธีการป้องกันข้อที่สองนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ขับรถจักรยานยนต์นะครับ ผมก็แนะนำว่าเราอาจจะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบจะปลอดภัยกว่าครับ เพราะมันกันได้ทั้งรังสี ยู วี นะครับ ลดการที่ลมมันจะตีเข้าสู่ดวงตาของเรานะครับ เพราะว่าการที่เราใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งซีกเนี่ยครึ่งใบนะครับ มันไม่สามารถที่จะป้องกันลมหรือว่าฝุ่นเข้าสู่ดวงตาของเราได้เลย วิธีการป้องกันข้อที่สามนะครับ เวลาที่เราเล่นคอมหรือว่าเล่นมือถือนะครับ เราควรจะต้องอยู่ห่างสักระยะหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นจอคอมหรือว่าจอโทรทัศน์เนี่ยเราควรอยู่ห่างอย่างน้อยหนึ่งช่วงแขนนะครับ ก็คือประมาณนี้ ส่วนมือถือนะครับให้อยู่ห่างประมาณว่าเราอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันแล้วก็ลดปริมาณแสงที่จะเข้ามาสู่ดวงตาของเราได้อย่างมากเลยนะครับ วิธีการป้องกันข้อที่สี่นะครับ หลีกเลี่ยงฝุ่นควันไม่ให้เข้ามากระทบกับดวงตาของเราบ่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาขยะนะครับ การสูบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งไปในที่ที่มันฝุ่นเยอะๆ ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เนี่ย พวกฝุ่นควันเหล่านี้มันก็จะไม่มาทำให้ดวงตาของเราเกิดการอักเสบ แล้วก็ลดการเกิดต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเราไม่สามารถเลี่ยงฝุ่นหรือว่าควันเหล่านี้ได้เลยนะครับ เราอาจจะใส่แว่นตาที่มันสามารถป้องกันฝุ่นควันได้อย่างมิดชิดนะครับ ก็สี่วิธีการนี้นะครับ เป็นวิธีการป้องกันอย่างง่ายๆ แต่อย่างที่บอกว่ามันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกนะครับ ก็คืออายุ หากพี่ๆคนไหนเนี่ยอายุมากแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าตาเริ่มพร่ามัวนะครับ ส่องตาตัวเองแล้วแบบเริ่มเป็นต้อกระจกนะครับ หรือว่ามันมีต้อเนื้อติดอยู่ตรงกลางตา เราก็ควรที่จะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ เพื่อทำการลอกต้อออก เพื่อนๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่งั้นอาจจะตาบอดได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโรคต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกที่เพื่อนๆสามารถป้องกันได้ด้วยตัวเองเลยนะครับที่บ้าน หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้บุคคลที่เรารักด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ถนอมสายตาไปด้วยกันนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ